แซบคอยเด้ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาละ สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับนมมายด์สาวอุดรจ้อนสิ่นแลน มาพี่น้อง มื้อนี้อีนมสิพาพี่น้องกินตำเล็บมือนางค่ะพี่น้อง สีสันจัดจ้าน บักพริกอากลากอยู่ค่ะพี่น้อง เล็บมือนางกรุบๆ นะคะ กับน้ำปลาร้านัวๆ จ้ะพี่น้อง แซบคอยเด้ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ ผักเครื่องเคียงก็สิมีถั่วพู แตงกวานะคะ มะระขี้นก บักเขือม่วง อะไรก็เป็นสลัดตกแต่งจ้ะพี่น้อง มาค่ะ มาค่ะ น้ำปลาร้านัวมาก แซ่บ มะระ แซบคอยเด้ เผ็ดตายบ่เอาเรื่องค่ะพี่น้อง นัวคัก น้ำปลาแดก บ่ได้กินโดนค่ะพี่น้อง คิดอยากเล็บมือนางนะคะ สลัดแม่เอ้ย ใบใหญ่งามคัก ถืกพร้อมค่ะพี่น้อง หน้ามันเนาะ ค่ำจ้ะพี่น้อง หลังเลิกงานคือเก่า ยุงบินกวนค่ะ กูปัวๆ ลง นัวคัก แซบคอยเด้พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ สุดจัดประหลัดบอก มันตอนใหญ่ๆ นะพี่น้อง นมเลยเอามาหั่นเคิ่งค่ะ หั่นเคิ่งให้มันแบบว่ากินง่าย แต่จริงๆ นะตอนใหญ่งามคักขนาด มะระขี้นกขมอำลำ จักฮ้อนจักหนาวเนาะพี่น้อง อากาศก็ได้ ยามมื้อเช้าละหนาว ตกบ่ายมาแดดฮ้อน ค่ำมาลมบัดนี้ โอ้ย ปรับตัวนำบ่ทันค่ะ เผ็ดแล้วพี่น้อง มะระตาฮักคัก อ่อนกำลังดี ขมอำลำ พ่ออ้วนมาแล้ว กลับจากประชุม โอ้ พี่น้อง น้ำหูน้ำตามาแล้วค่ะ แซ่บค่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ พี่น้อง จวดจาดมากนะคะ อุ้ย เกลี้ยงถาดแล้วนะพี่น้อง เหลือแต่บักพริกอากลาก น้ำหูน้ำตามาพอดีนะคะ นมมายสิขออนุญาตล่ำลาเด้อบัดนี้พี่น้อง ล่ำลาคือทุกคลิปค่ะ จั่งใดก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันเนาะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และก็อย่าลืมคอมเมนต์ติชมเด้อพี่น้องเด้อ ผิดพลาดประการใดกะติเตือนไว้เด้อ นมมายสิได้ปรับปรุงพัฒนาแก้ไขต่อไปนะคะ สำหรับมื้อนี้อีนมลาแล้วค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ หวัดดีจ้า